แม่ทำอะไร
เออมะขามป้อมพ่อ
โอ้
ขามป้อมมีคนสั่งมีออเดอร์วันนี้
โอ้
มีออเดอร์
มะขามป้อมไทยๆนะ
สามสิบโล
สามสิบ
ขามป้อมลูกเล็ก
พันธุ์ไทย
พันธุ์ไทย
สรรพคุณทางยาสุดยอด
แต่มันก็ไม่ถึงขนาดจะเล็กมากนะ แต่มันก็สวยนะ ดูดิ
เออ
เนี่ย
โอเคครับท่านผู้ชม
เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เห็นไหม
มะขามป้อมโอ้
เห็นไหมพ่อ
เห็นนะ
ลูกใหญ่อยู่
ลูกใหญ่
อืม
มะขามป้อมพันธุ์ไทย
เป็นยา
เป็นยา
บรรเทาอาการไอ
โอ้ นี่ต้องเล่นต้องเล่นตัดลงอย่างนี้ครับ
ต้องลานกิ่งลงเลย
ต้องลานลานกิ่งลงมา
สูงมาก
เออ โอ้โลละ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทครับ ค่าส่งต่างหากเนาะ
จ้ะ
<laughs> ครับผม ขอบคุณสวัสดีครับ การติดตามชม
สวยสวย
มะขามป้อมตาหวังครับ